ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้โห ด่านของเอ็ม ไม่ขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นเบเยอร์ใช่ปะ ไหนหาคนก่อนอย่างแรกครับ อยู่ไหนกันเนี่ย นี่ นี่วิ่งไปไหนน้องสาว นี่ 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 ผมหาห้อง วี ไอ พี ไม่เจอน่ะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่ ฮ่า อ่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย โอ้โหล้มไม้แบบนี้ ล้มไม้แบบนี้ สะบัดเมาส์ อุ๊ยอุ๊ยติดอะไรเนี่ย โหวิ่งไปนู่นแล้วฮะ นี่ วิ่งกระสวนเหรอเอ้ยวิ่งกระสวนวิ่งสวนเหรอ อุ้ยอุ้ย แฮม โบโลแฮมผมมาช่วยกันตรงนี้ เอ้ยเอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย น้อง น้องจะทำแบบนี้กับ พี่ไม่ได้นะ อยู่ไหนวะอ๋อ อ๋อนี่เองอยู่นี่นี่เอง นี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโบลแฮม บังอาจบังอาจ อุ๊ยอุ๊ยโห โห โอ้โหแอบอยู่ตรงนี้ นี่ เหมือนได้ยินเสียงอะอยู่ไหนวะ เออ นี่ไง โอ้โห เอ้า <laughs>
Your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot.